ตอนนี้ตีหนึ่งกับอีกสิบห้านาทีมีเรื่องที่สามมารอคุณผู้ฟังอยู่ในค่ำคืนนี้ ชื่อว่าน้องยะครับ ยะอายุ ยี่สิบห้า ปีเบญจเพสพอดีเลยนะครับบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดนั้นครับเกิดขึ้นที่สถา สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละ เมื่อสักประมาณ แปด ปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องว่าจุดสี่สองคนเนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงเดาไม่ออกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปคุยกับน้องยะดีกว่าครับ สวัสดีครับยะ
ครับสวัสดีครับพี่
พี่นัทนะ
ครับครับพี่ครับ
ยะตอนนี้ฟังอยู่แถวไหน
ตอนนี้ผมอยู่ดอนเมืองครับพี่
ดอนเมืองทำอะไรอยู่เอ่ย
มาเล่นเกมครับพี่อยู่หน้าร้านเกมครับ
มา มาเล่นเกมนะ เป็นวัยรุ่นติดเกมถูกไหม
ใช่ครับพี่
อ่าโอเคนะฮะแล้วก็ตื่นเต้นหรือเปล่าคืนนี้
ตื่นเต้นนิดหน่อยพี่ครั้งแรกที่ลงมาเล่า
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะวัยรุ่น ตั้งสติให้ดีนะฮะ
ครับพี่
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง ย้ำเลย อย่าพูดชื่อสถาบันเด็ดขาดนะ
ครับพี่ครับ
เราต้องมีสตินะ
ครับพี่
นะฮะ แต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมื่อ แปด ปีที่ผ่านมานะตั้งชื่อเรื่องว่าจุดสี่สองคน
ใช่ครับพี่
เป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่ฟัง เล่าให้แฟนรายการ The Shock ฟังหน่อยครับ
คือตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ครับมันเป็นสถาบันเหมือนโรงเรียนประจำดีกว่าพี่
อืม
มันก็จะมีเข้าเวรนะครับ
ครับ
ครับผมวันนั้นเนี่ยผมโดนเวรตีหนึ่งครับออกตีสามครับพี่
เราไปเข้าเวรด้วยสาเหตุอะไรอะครับ ไปเข้าค่ายอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับมันจะมีเข้าเข้าเวรอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วครับพี่ทุกวันนะครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นโรงเรียนประจำถูกไหม
ใช่ครับครับ
อืมอืมอืมโอเค
และทีนี้จุดที่ผมได้ไปเข้าเนี่ยมันจะเป็นปั๊มน้ำมันของโรงเรียนนะครับเอาไว้เติมแบบพวกรถบัสรถอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
อ่าครับแล้วผมก็ไปเข้าจุดผมเนี่ยกับเพื่อนสนิทผมวันนั้นผมรับรับจ้างเข้าเวรมาครับ
อ๋อ
เพื่อนผมเนี่ยอยู่ถัดจากผมไปเขาอยู่จุดสี่ผมเนี่ยอยู่จุดห้าเป็นปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เล่า background อ่ะพี่คือ
เออ
จุดผมกับจุดเพื่อนเนี่ยมันจะตรงกันพี่แล้วมันจะถ้ามองจากจุดเพื่อนไปจุดผมเนี่ยมันจะมองเลยไปถึงจุดรวมเวรได้พี่
ครับ อ้อ
เขาก็จะมีสิบเวรนะครับคนที่เขาจะเดินตรวจเวรนะพี่เขาจะอยู่ตรงจุดรวมเวรนั้นถ้าเขาจะเดินตรวจเวรนะครับพี่เขาต้องข้ามถนนมาฝั่งทางผม
อืม ครับ
เพื่อที่จะไปตรวจอีกจุดหนึ่งก่อนแล้วก็มาตรวจจุดผมใช่ไหมครับ
อืม
เพราะงั้นอะผมอาจจะยืนแบบสบายๆได้ครับไม่ต้องแบบตามระเบียบอะไรมากมายครับพี่
ครับ
แล้วผมก็ทำตัวปกติของผมครับผมก็ยืนตามสบายอยู่หน้าปั๊มน้ำมันครับพี่
อืม
อ่าแล้วก็มองไปยืนมาได้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพี่คือตอนนั้นมันเขาไม่ให้ใส่นาฬิกาเราไม่รู้เวลาอะไรเลยพี่
ครับ
พอเรายืนไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับผมก็เห็นแล้วว่าสิบเวรอ่ะข้ามถนนมา
อืม
กำลังเดินมาตรวจแล้วครับเขาก็เดินไปหลังปั๊มใช่ไหมครับ
ครับ
ไปดูตรวจจุดอื่นก่อนนะครับผมก็อ่ะมาแล้วยี่สิบเวรเข้ามาแล้วผมก็ไปยืนข้างในปั๊มพี่
อืม
ไปยืนตามระเบียบพักแบบเป๊ะเลยครับเรียบร้อยอ่ะ
อืมอืม
แต่ว่ายังไงผมก็ไม่โดนซ่อมแน่นอน ทีเนี้ยผมได้ยินเสียงคนเดินมาแล้วพี่จากทางข้างหลังปั๊มครับพี่
ครับ อืม
ผมเนี่ยยืนหันหน้าไป
ทางถนนอืม
ทางข้างหน้า ใช่ครับพี่ ทางซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นหลังปั๊มพี่เขาจะเดินทะลุออกมาทางนี้สิบเวรนะผมได้ยินเสียงเดินมาแล้ว
ครับ
ป๊บแป๊บป๊บแป๊บแล้วก็เสียง เราคิดแล้วว่ายังไงเราก็ไม่โดน
ครับ
พอคิดเสร็จพี่เสียงหายไปเลยเงียบ
อืม
เสียงเงียบไปเลยพี่ ผมก็อ้าว ทำไมเสียงหายล่ะ
ครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วสิบเวรต้องแกล้งเราแน่เลยอะไรเงี้ย
อ้อ
ทีนี้พี่ มันมีเสียงเดินมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย
อือ ๆ
มันมีเสียงเดินมาแต่ทีนี้ผมตั้งใจฟังแล้วพอรอบแรกอ่ะมันอยู่ๆมันหายไง
ครับ
รอบสองเราเลยตั้งใจฟังมันเป็นเสียงรองเท้าผ้าใบพี่
อืม
ค่อยๆเดินเดินเดินแล้วมันวิ่งเลยพี่เสียงรองเท้าผ้าใบอ่ะ
ครับ
วิ่งสับมาเลย ผมก็แบบ เฮ้ยทำไมเขาวิ่งมาวะ แล้วจังหวะที่แบบเสียงมันจะจะพ้นแล้วพี่เข้าใจไหม
อืม
เสียงมันจะพ้นมาประจันหน้ากับเราแล้วเนี่ย เสียงหายพี่เสียงรองเท้าผ้าใบนั้นหายไปอีกแล้ว
ครับ อ้อ
ทีนี้ เสียงมันมาอีกทีพี่แต่มันเหมือนแบบมันกลับไปรีเมคมาใหม่จากจุดไกลๆอ่ะ
เออ ๆ ไปตั้งต้นใหม่
แต่ทีเนี้ย ใช่พี่รอบแรกเนี่ยเสียงเป็นรองเท้าผ้าใบเนี่ยผมก็สงสัยแล้วว่า
อืม
ทำไมสิบเวรผมเนี่ยที่ควรจะใส่ชุดทหารรองเท้าคอมแบทเนี่ยถึงเป็นเสียงรองเท้าผ้าใบ
ครับ
พอรอบสามนี่ผมก็ตั้งใจฟังมากเลยเป็นเสียงรองเท้าคอมแบทที่วิ่งมาเลย
อ้อ อ้อ
วิ่งมาแบบเร็วมากเลย ผมก็มันไม่มันไม่ใช่แล้วมันผิดปกติแล้วพี่ใครมันจะมาวิ่งตอนตีสองกว่าอย่างนี้ใช่ไหมพี่ ผมก็คว้าก้อนหินก้อนอิฐมาได้ไหมพี่ผมก็ถือเลยหันหน้าไปทางที่เสียงมันจะมา
เออ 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 ๆ
แล้วก็รอเลยพอเสียงมันพ้นมาปุ๊บผมจะเขวี้ยงแล้วอะ
อืม
สรุปเป็นสิบเวรพี่สิบเวรวิ่งมาแล้วก็เออตกใจต่างคนต่างตกใจพี่
เออ เออ
แล้วก็ยืนประจันหน้ากับพี่เขาบอกทำอะไรเนี่ยขออนุญาตใช้คำหยาบพี่มึงทำอะไรเนี่ย ใจเย็น แล้ว ไอ้คนเมื่อกี้มันไปไหนอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ผมก็อ้าว บอกพี่เขาเลยบอกว่าพี่พี่สิบเวรพี่พี่มาคนแรก พี่บอกเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่า กูอะเห็นเด็กโรงเรียนเราเนี่ยใส่ชุดกีฬาวิ่งมาก่อนกูกูก็เลยวิ่งตามมาเนี่ย
อ๋อ อืม ๆ
แล้วกูวิ่งมาสุดแรงเลยกูตามไม่ทัน
ครับ
พอเขาพูดขนาดนั้นจบใช่ไหมพี่ผมบอกพี่ผมยืนยันจริง พี่เป็นคนแรก เท่านั้นแหละครับเขาก็หน้าถอดสีเลยพี่
อ้อ
หน้าเสียไปเลยเขาก็แบบ เดินมาแบบคุยกับผมเลยบอกว่า มึงไม่ต้องเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ
ครับ
แล้วเขาก็เดินกลับไปเลยพี่เขาไม่ไปตรวจเวรจุดอื่นต่อเลยพี่
อืม
แล้วเขาก็ทิ้งผมไว้อย่างนั้นอ่ะผมก็แบบกลัวไงพี่นะ
อ้อ
อย่างนั้นอ่ะเราก็ผมก็เลยเดินไปหาเพื่อนที่สนิทกันอยู่จุดใกล้ไง
ครับ
เดินไปจุดเพื่อนผมเนี่ยมันจะเป็นตึกที่เพิ่งทุบทิ้งพี่
อืม
แล้วมันล้อมสังกะสีไว้ละ ล้อมสังกะสีไปเลยแล้วเพื่อนผมยืนอยู่หน้าสังกะสีเลย
ครับ
ผมก็เดินไปปุ๊บเอ้ยขอยืนด้วยได้เปล่าอะไรเงี้ยเพื่อนก็ถามอ้าวแล้วสิบเวรไปไหนอ่ะ
เออ
ผมบอกสิบเวรกลับไปแล้ว
อ้อ
ผมบอกอ้าวได้ไงสิบเวรเขายังไม่ตรวจเวรกูเลยเขาจะกลับไปได้ยังไงบอกไม่รู้พี่เขารีบกลับไปดูบอลอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ผมก็หลอกเขาไปแต่ผมก็ไม่ได้บอกเขานะ
ครับ
สักพักหนึ่งเพื่อนผมก็บอกผมก็บอกเพื่อนผมว่าขอยืนด้วยละกัน
อ้อ
ในปั๊มน้ำมันมันร้อนมากเลยไม่ไหว
เออ ๆ ก็ส ก็เลี่ยงไปนะ ไม่ ไม่อยากเล่าเรื่องผี
อ่าอ่าใช่ครับ
อืม
เพื่อนก็บอกว่าอ่าได้แต่ถ้าสิบเวรจ่ามาอะไรเงี้ยมึงวิ่งกลับจุดให้ทันแล้วกัน
เออ
อ่าก็บอกโอเคครับได้เลยกำลังคุยกันเพลินๆนะพี่ประมาณห้านาทีเนี่ยเสียงดังปัง
อืม
เสียงแบบดังสนั่นเลยพี่มาจากปั๊มน้ำมันผมอะ
ครับ
ผมนี่เอ้ยมันจุดรับผิดชอบของเราเลยกลัวก็กลัวนะ
แต่ต้องไปอะ
แต่มันมันก็ต้องไปดูอะใช่ไหม
อื ม ๆ ๆ ๆ
ผมก็วิ่งไปดูผมก็ในใจอะคิดว่าถังน้ำมันล้มหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมพี่พอวิ่งไปดูนะพี่ไอ้จุดที่ผมยืนเมื่อกี้อะมันมีนกพิราบอะพี่นอนคอหักดิ้นอยู่อะพี่
อ้อ
แล้วมองขึ้นไปบนหลังคาปั๊มน้ำมันพี่นึกสภาพหลังคาปั๊มน้ำมันนะพี่ที่มันเป็นแบบหนาๆเห็นไหม
เออๆ ครับ
มันเป็นรอยเลือดกระจายอยู่ตรงนั้นนะพี่นกมันบินชนตรงนั้นน่ะ
อะ ถึงจุดเมื่อกี้ ยังไงต่อ?
ถ้าพี่ถึงตอนที่นกมันบินชนใช่ไหมพี่
อา
พอนกมันบินชนมันหัวหักเนี่ยผมก็เดินไปเห็นแล้วผมใจเสียแล้วผมก็บอกว่าผมกลัวแล้วอย่าทำอะไรผมเลยให้มันให้มันพอแค่นี้
ครับ เออ เออ
แล้วผมก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งพี่กลับไปหาเพื่อนเลยพอผมเดินไปถึงเพื่อนนะพี่
เออ
ก็เพื่อนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยยังไม่ทันจะตอบเลยพี่หมาแบบหอนขึ้นมาแบบ
อืม
เหมือนแบบเหมือนหมาเป็นสิบตัวพี่หอนน่ะ
ครับ ครับ
แต่เสียงอ่ะมันดังมาจากข้างในไซต์ก่อสร้างที่ล้อมสังกะสีอยู่พี่
อืม ครับ
อ่าผมกับเพื่อนก็เลยแบบดูไหม
เออ
เพื่อนก็เออดู
อา
ให้มันรู้ไปเลยว่าทำไมหมามันหอนใครใครปีนเข้ามาหรือใครจะออกไปอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ผมก็เลยไปเข็นในที่กั้นรถพี่พี่เห็นกั้นรถที่มันเข็นได้ไหม
เออ ๆ
อ่านั่นแหละผมก็ไปเข็นมาพี่เข็นมาเทียบกับสังกะสีแล้วเพื่อนผมเนี่ยตกลงว่าจะปีนก่อน
อืม
เพื่อนผมก็ปีนขึ้นไปยืนข้างบนนะผมก็จับไว้เพราะมันมีล้อใช่ไหม
ครับ
เออเพื่อนผมคว้าสังกะสีพี่แล้วโผล่หัวขึ้นไปอ่ะยันตัวขึ้นไปหัวโผล่ไปหมาหยุดหอนนะพี่เงียบกิ๊บเลยพี่
เออ เออ เพราะ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยพี่แล้วเพื่อนผมบอกอ้าวเพื่อนมันก็แบบสงสัยเลยพี่มันก็เลยหันมาก้มลงมาบอกผมอะพี่
เออ
จังหวะที่มันก้มลงมาพอหัวมันต่ำกว่าสังกะสีนะพี่หมาหอนเลย
อืม
หมาหอนแล้วแบบดังมากลั่นแบบ
ครับ
เพื่อนผมก็เลยโผล่หน้าไปอีกทีนึง
เออ
ก็เงียบอีกพี่
ครับ
เหมือนแบบใครแกล้งเลยอะ
เออ
ทีนี้ เพื่อนก็เลยบอกไม่มีอะไรจริงๆลองขึ้นไม่เชื่อมึงขึ้นมาดู
เออ
ผมก็ขึ้นไปดูพี่ ผมไม่เคยปีนขึ้นไปดูแล้วเมื่อวันก่อนๆอ่ะมันจะมีไซต์ก่อสร้างอยู่ข้างในพี่
ครับ
บ้านพักคนงานนะพี่แล้วเขาจะเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรเงี้ย
เออ
แต่วันนั้นมันวันก่อนวันหยุดยาวพี่ คนงานเขากลับหมดเลยพี่ผมขึ้นไปเนี่ยพอผมโผล่หัวขึ้นไปก็เสียงเงียบเหมือนกันนะ
ครับ อืม
แต่ผมไม่เห็นอะไรพี่ไม่มีหมาไม่มีคนไม่มีอะไรเลยพี่เงียบมาก
ครับ ครับ เออ แล้วหลังจากนั้นล่ะ?
พอผมลงมาก็หอนพี่
อา อา
ก็เลยตกลงว่า ไม่เป็นไร ปล่อยมันหอนไปอีกแค่ไม่เกินชั่วโมงเนี่ยเราได้ออกเวรแล้วเราได้กลับ
เออ เออ
ตอนนอนแล้วเราได้นอนแล้ว
อา
ก็เลย
ครับ
เลิกเลยทีนี้
อืม
พอเสียงหมาหอนจบผมเอาลงมา เสียงสตาร์ทรถที่จากตึกฝั่งตรงข้ามของ
ครับ
ของที่ที่พวกผมยืนกันอยู่สองคนนะพี่ตรงข้ามจุดสี่เนี่ย
อืม อืม
ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นตึก เป็น shop อะไรสักอย่างครับพี่มันเป็น
ครับ
shop เรียนของผมเองนี่แหละ
อา
แต่คือถ้าบอกไปมันจะรู้พิกัดไงพี่
อืม
ก็เลยมันเป็น shop เรียนของผมเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนล็อก shop นี้เองตอนเรียนพี่ กุญแจของ shop เนี้ยก็อยู่ในกระเป๋าของผมเองพี่
ครับ
มันมีเสียงสตาร์ทรถดังมาจากหน้า shop พี่
อา
เพื่อนผมก็เลยว่าเฮ้ยมีจ่ามามีใครมาหรือเปล่า
อา
มึงวิ่งกลับจุดไปก่อนอ่าผมก็วิ่งกลับจุดพี่วิ่งกลับไปปั๊มน้ำมันเนี่ย เพื่อนผมมันก็เดินไปดู พอเพื่อนผมมันเดินไปดูเนี่ย มันก็เดินกลับมานะแล้วมันก็มากวักมือเรียกผม
อืม
ผมก็เดินมาหามันบอกใครมา บอกว่าไม่มีใครเลย สักพักเสียงสตาร์ทรถมาอีกทีนึงพี่สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆครับพี่นึกสภาพนะครึมครึม
ครับ อือๆ
ทีนี้เมื่อกี้ก็ทีนึงแล้วนี่ทีที่สองนะ
ครับ
ผมกับเพื่อนก็เลยเดินไปคู่กันสองคนเลยพี่
ไปดูให้แน่ใจ
ใช่พอเดินไปดู
อืม
ไม่มีพี่ไม่มีอะไรเลยพี่
อ้อ ๆ ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีพี่
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีด้วย
ใช่ไม่มีรถไม่มีคนไม่มีอะไรเลยพี่ตรงนั้นน่ะหน้าตึกนั่นคือโล่งเลยพี่
อ้อ ๆๆ ครับ
ผมก็เลยเดินคุยกันมาแบบ คุยเรื่องอื่นนะพี่ไม่คุยเรื่องนี้เลย
อืม
คุยเรื่องอื่นกันมาพอมายืนตรงจุดปุ๊บพี่ จังหวะแบบ ไอ้ตึก shop เนี่ยพี่มันจะเป็นข้างล่างเป็นปูนใช่ไหมครับ
ครับ
ข้างบนเนี่ยจะเป็นไม้เก่าๆพี่ แล้วมันจะเป็นบานเกล็ดพี่นึกบานเกล็ดออกไหมครับ
นึกออกครับ
ครับแล้วมันเป็น shop ช่างนะพี่บานเกล็ดมันแตกเขาก็จะพับเหล็กบางๆมาเสียบแทนใช่ไหมพี่
เออ ครับ
ก็จะเป็นใสบ้างดำบ้างเงี้ยพี่แต่มันยังมองทะลุได้อยู่พี่
เออ ครับ
พอผมมองทะลุไปเนี่ยตรงหน้าผมอ่ะมันเป็นเครื่องดัดเหล็กครับพี่
เออ
เครื่องเครื่องดัดท่อพี่ อยู่ๆมันทำงานมีเสียงมาเลยแบบเสียงดัดเหล็กอะพี่เสียงดัดท่ออะ
อืม ครับ
เฮ็ดมาแบบเนี้ย
อ้อ
ผมก็แบบ หืมแล้วไอ้วงกลมมันจะเป็นเครื่องดัดท่อมันมีวงกลมใหญ่ๆสามวงใช่ไหมครับพี่
ครับ
ไอ้สามวงนั้นอ่ะ มันมีสีขาวคาดไว้อยู่ มันมองเห็นเลยว่าสีขาวนะมันหมุน
เออ
แสดงว่าเครื่องมันทำงานพี่
ครับ
แต่พี่จำได้ไหมผมบอกว่า shop เนี้ยเป็น shop เรียนของผมเองแล้วกุญแจก็อยู่ในมือผมใช่ไหมพี่
จำได้ครับ
กุญแจอยู่กับผมพี่
อา
ผมเป็นคนปิดเองไม่มีทางที่แบบว่า ใครจะเข้าไปได้
จะมีใครเข้าไปอืม ๆ ครับ
ทีนี้พอ
แล้ว อายังไงต่อ
อ่ะพอเสียงมันทำใช่ไหมพี่เครื่องมันหมุน ทีนี้เครื่องจักรอื่นๆอ่ะ มันก็ทำงานหมดเลยพี่เครื่องพับท่อเครื่องตัดเหล็กเครื่อง
อืม อืม
ขึ้นรูปอะไรคือแบบทุกอย่างทำงานหมดเลยพี่
ครับ
แต่ไฟไม่เปิดนะ ทุกอย่างทำงานเสียงมา ขยับทุกอย่าง
อ้อ
ผมกับเพื่อนเนี่ยแบบผมเนี่ยแบบกลัวมากเลย
ครับ
ผมก็เลยหันไปหาเพื่อน
อืม
เพื่อนผมเนี่ย มันยืนนิ่งพี่แล้วมันมองขึ้นไปชั้นสองพี่
ครับ
แล้วมันไม่พูดไม่จาผมเลยผมเรียกเท่าไหร่มันก็ไม่สนใจผมพี่ ผมก็เลยแบบมองตามสายตามันขึ้นไปชั้นสองพี่
อา
ชั้นสองก็จะเป็นบานเกล็ดไม้เก่าๆพี่ตึกไม้บานเกล็ดเก่าๆพี่
ครับ อืม
แล้วมีเงาคนนะพี่สี่ห้าคนนะพี่ ยืนมองพวกผมอยู่อะ
ครับ
จากข้างบนนั้นนะครับ
อ้อ แล้วคิดว่าเขาเป็นใครอะครับ?
อันเนี้ย พอผมกลับไปแล้วผมไปถามพวกรุ่นพี่เขาบอกว่าน่าจะเป็นรุ่นพี่ที่เรียนไม่จบแล้วเสียชีวิตครับพี่
อ๋อ ที่โรงเรียนแห่งนี้
ใช่ครับพี่
อะฮะ นะ มีเจอมาหลายเหตุการณ์ตอนที่ไปยืนเฝ้าจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่มีคนวิ่งมา แล้วก็มี มีพี่ทหารที่ ทหารไหม?
ครับพี่สิบเวรนะครับ
นะที่สิบเวรที่เขาวิ่งตามมาบอกว่ามีคนเนี่ยใส่ ใส่ชุดเหมือนชุดกีฬาเนี่ยวิ่งนำหน้าเขามานะครับ แล้วก็เหตุการณ์ต่าง
ครับพี่
ๆ นานามากมายจนมาถึงเครื่องจักรที่มันติดเอง หรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่มันติดเอง โดยที่ตรงนั้นไม่มีมอเตอร์ไซค์จอดสักคันเดียวเลยนะครับแล้วก็มาถามประวัติ
ใช่พี่
ก็คือที่นั่นเนี่ย เอ่อ เหมือนกับ คนที่เคยเรียนที่เนี่ย ที่เป็น ที่เป็นรุ่นพี่เราเนี่ยเสียชีวิตที่นั่นเลย
เหมือนเขาไปเสียข้างนอกมากกว่าพี่เสียที่นั่นมีอยู่ประมาณแค่สามสี่คนนะครับ
อ๋อ อ้อ ๆ ๆ ๆ ครับ ๆ แต่ว่า โอ้โฮ เอ่อ เครื่องจักรใน ใน ใน shop ของเราเนี่ยมันติดเองทุกเครื่องเลย เหมือนมีคนมาเปิดเครื่องแล้วก็ทำงาน
มันมันไม่ไม่ทุกเครื่องนะพี่เหมือนเขาติดให้เรารู้มากกว่าพี่
อ๋อติด
มีแต่เครื่องใหญ่ๆเครื่อง
ครับ
ที่ดังๆนะครับ
ครับ แล้ว แล้วตอนนั้นไม่วิ่งไปบอกสิบ
แล้วคือ
สิบเวร หรือว่าอะไรเงี้ยอะครับ
คือมัน ถ้าถ้าถ้าผมออกจากจุดแต่ผมจะโดนซ่อมใช่ไหมพี่
อ๋อ อุ๊ยแต่ว่า
เราก็เลยแบบ
โอ้โฮ ถึงขนาดเครื่องจักรมันติดเองนะ บางทีอาจจะเกิดจากอะไรหรือเปล่าอืม
พอ ใช่พี่
ๆ ๆ เข้าใจ แต่ว่าตอนนั้นน่าจะกลัวอยู่
คือถ้าพอเห็นเงาปุ๊บพวกผมทิ้งจุดเลยพี่พวกผมกลับเลย
อืมๆนะครับ
พวกผมเดินกลับสิบเวรก็บอกว่า มึงกลับมาทำไมเนี่ย
อา
บอกพี่พี่ก็โดนผมก็โดน
อา
แล้วผมโดนพี่กลับมาแล้วผมยังโดนอีกอ่ะ
อาอา
เขาเลยว่าไม่ให้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนี่ผมก็เก็บมาตลอดเลย
โอ้ ได้เลย ขอบพระคุณมากนะยะ
ครับพี่
นะครับ จุด สี่ สอง คนนะครับ เรื่องนี้
ที่จริงไอ้จุดที่สามอ่ะที่มันอยู่ไกลๆอะพี่พอมันออกเวรมานะมันยังมาว่าพวกผมอยู่เลยนะ
ว่า
ว่าพวกเองเล่นอะไรกันเสียงดังจะตายอยู่แล้ว
อ๋อเออเออเขาไม่รู้นี่ว่า
แบบพี่ตีสองใช่
เออเออเขาไม่รู้นี่ว่าเราไปเจออะไรมาบ้างนะฮะ
ใช่พี่
ขอบคุณมากครับยะ
ครับ
ได้ครับน้อง thank you แล้วนี่เข้าบ้านกี่โมงเนี่ย
เออน่าจะประมาณสักตีสอง
เอาเอาเอาโอเคโอเคขอบคุณครับ